โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับผม PeExTic และ Wuthering Waves วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูข้อมูลต่างๆใน Live Preview แพทช์ สองจุดสี่ กันครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะได้เจอกันใน สองจุดสี่ นะครับ ก็คือเนื้อเรื่องใหม่ Chapter สอง Arc ห้า Shadow of Glory และ Chapter สอง Arc หก Flames of Heart กับ สอง ตัวละครใหม่ครับ Cartethyia ว่าที่ waifu โนหนึ่งที่ผมรอคอยมาก โดย Cartethyia จะเป็นตัวละครดาบ ห้า ดาว Attribute Aero ตำแหน่งหลักจะเป็น Main ดี พี เอส แถมยังสามารถเปลี่ยนฟอร์มเป็น Fleurdelys ได้อีก จุดเด่นหลักๆ คือการเพิ่ม damage ด้วยเอฟเฟกต์ Aero Erosion ควบคุมและสร้างเอฟเฟกต์ Aero Erosion ใส่ศัตรู และในฟอร์ม Fleurdelys ยังมีความสามารถพิเศษอีกอย่างคือ Queen of Gale and Tide ที่จะทำให้เดินบนน้ำได้ด้วย และแน่นอนต้องมาคู่กับอาวุธ signature Defias Throne และตัวละคร ห้า ดาวใหม่อีกหนึ่งตัว Gladiator ดาวเด่นแห่ง Septimont Lupa ตัวละคร board based Fusion สาย sub ดี พี เอส โดดเด่นที่การใช้ Resonance Skill โจมตีกลางอากาศและ Heavy Attack เพื่อเก็บชาร์จ Wolf Phase และใช้งาน Dance with the Wolf Climax ซึ่งในระหว่างนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวอื่นออกมา โดย Lupa จะยังคงอยู่บน field และเมื่อตัวละครในขณะนั้นใช้งาน Resonance Revelation Lupa จะทำการประสานการโจมตีเพิ่มเติม อีกทั้ง Resonance Revelation ของ Lupa ก็ยังมีความสามารถในการ support ได้อีกด้วย พร้อมอาวุธคู่ใจ Wi-Fi Mark ที่น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากดาบทมิฬของมาริเกตแบบเต็มๆ และพื้นที่ใหม่ Septimont ดินแดนแห่ง Gladiator Colosseum Arena ที่ดึงดูดผู้คนมากมายจากหลายที่เข้ามา โดยพื้นที่ยังคงมีกลิ่นอายที่ได้แรงบันดาลใจจาก Elden Ring ผสมกับสถาปัตยกรรมแบบกรีกโรมัน มีจุดเด่นสำคัญคือการประลองในโคลอสเซียม บรรยากาศของการต่อสู้ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างร้านอาหาร บาร์ โรงแรม และบ่อน้ำร้อน ที่เราเองก็สามารถมานั่งชิลๆแถมชวน waifu มาร่วมวงได้อีกด้วย และพื้นที่ใหม่ก็ต้องมาพร้อมกับ Echo ใหม่ Fusion Drake Havoc Drake Spectro Drake Pilgrim Shell Kerasaur Devotee Fetch Nightmare Kelpie Lioness of Glory พร้อมศัตรูใหม่เหล่า Gladiator ที่สามารถเรียก Echo ออกมาช่วยสู้ได้ และก็บอสตัวใหม่ Lioness of Glory และอะไรสักอย่าง Ember of Glory พร้อมด้วยเซต Echo ใหม่ Windward Pilgrimage Effect สองชิ้นเพิ่ม damage Aero สิบเปอร์เซ็นต์ เซต ห้า ชิ้น เมื่อโจมตีเป้าหมายด้วย Aero Erosion จะเพิ่ม Crit Rate สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม Aero Damage Bonus สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ และอีกหนึ่งเซต Flaming Cloudprints Effect เซต สอง ชิ้น เพิ่ม Damage Fusion สิบเปอร์เซ็นต์ เซต ห้า ชิ้น เมื่อได้ Resonance Liberation จะเพิ่ม Damage Fusion ให้กับทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Damage Resonance Liberation ให้ผู้ร่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วิ หลังจากนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆ และอีเวนต์ต่างๆนะครับ เริ่มด้วยสกินตัวละคร ชางหลี Laurel Nymph และ Carlotta Splashing Summer และ Doll Upon Tones สกินเครื่องร่อนและปีก ซึ่งทั้งหมดจะเปิดขายในร้านค้า patch สองจุดสี่ นะครับ และสกินปีก Moment of Time ที่จะได้รับในอีเวนต์ All Out Towards the Peak of Hades พร้อมกับรางวัล Phantom Echo Cuddle Waddle และอีเวนต์ Banners Never Fall พร้อมรับ Phantom Fey Ignis ต่อด้วยอีเวนต์สำรวจพื้นที่ Septimont และของรางวัลอีกมากมาย และการกลับมาของอีเวนต์ Virtual Crisis Frontier Trials ท้าทายเพื่อรับฉายา Virtual Vanquisher Challenge ใหม่ Tactical Hologram Kelpie เข้าเกม patch สองจุดสี่ รับ Radiant Type สิบ เม็ด Lolo Campaign หมุนหาเกลือ ล็อกอิน เจ็ด วัน และฟีเจอร์ใหม่ครับ เมื่อเปิด Resonance Nexus แรกในจินโจวตามเนื้อเรื่องเรียบร้อย คุณจะสามารถมาเริ่ม Quest Chapter สอง ที่ Rinascita ได้ทันที เพิ่ม Global Filter บน พี ซี PlayStation ไฟว์ และ Mac เป็นฟิลเตอร์สำหรับปรับแต่งภาพตัวเกมของคุณนะครับ และก็เพิ่ม Focus Mode เพื่อมุ่งเป้าไปที่ quest หลักโดยไม่ทับซ้อนกับ quest อื่น เพิ่มไกด์การปั้นตัวละครในเกมโดยตรง เพิ่มเอฟเฟกต์การตอบสนองของ Object ที่สมจริงขึ้นบน พี ซี เพื่อทำให้คอมของคุณระเบิดนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับ นอกจาก Live สองจุดสี่ แล้ว ก็ยังมีการเซอร์ไพรส์นะครับ เปิดตัวตัวละครในอนาคตถึง หก ตัว ถูกใจคนไหนกันไหมครับ ผมล็อกเป้าเกียร์บิน่าแล้วหนึ่งคน สำหรับคลิปนี้ผมPeExTicขอตัวลาไปก่อน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ Wuthering Waves กันให้สนุก บาย